สวัสดีครับผม วันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก นะครับผมสำหรับเมื่อวานก็ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเรียบร้อย ผมก็ถูกใจได้หลายคนนะผลการเลือกตั้งนะครับ ก็ยินดีด้วยผมก็ดีใจนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ชมรีวิวส่งงานนะครับว่าเช้าวันนี้ผมก็มาบริการนอกสถานที่อยู่ที่พัทยาใต้นะครับ เป็นเฮียเต็นท์รถผมเรียกเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เป็น Vigo ตัว J รุ่น J ผมน่าจะประมาณปี สองพันสิบสาม นะ นี่ก็มาทำกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าผมแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกรีโมทอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยว อันนี้ก็มีรีโมทให้สองตัวนะครับ เฮียแกบอกว่าเอาเป็นของรีโวนะเดี๋ยวพับเก็บก็จัดการให้นะครับ นี่ปลดล็อกอยู่นะครับ อันนี้ล็อกนะครับผมล็อกรถ นี่เป็นการเพิ่มเซ็นทรัลล็อกนะครับ ซ้ายขวาฮะปลดล็อก รีโมทก็ต้องใช้ได้สองตัวนะครับ โอเคนะฮะทำงานทุกระบบครบแน่นอนนะครับผมได้จะล็อกรถที่กุญแจนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวดูนะครับ ล็อกปุ๊บเดี๋ยวดูข้างซ้ายด้วยนะครับ มันก็จะล็อกตามนะ นี่นะครับ ล็อกที่ประตูระบบเซ็นทรัลล็อกที่ดีฝั่งซ้ายต้องล็อกตามนะครับ โอเค จะมาเขี่ยตรงนี้นะผมก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายก็ต้องล็อกตามนะ นี่นะครับ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกที่สมบูรณ์แบบนะ อันนี้เป็นการใส่ปืนนะ เป็นระบบที่ใส่ปืนเพิ่มนะ ก็งานติดตั้ง เดี๋ยวให้ดูงานติดตั้งหน่อยนะครับผม เป็นระเบียบเรียบร้อยนะผม สายไฟเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ระบบปืนนะ ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะสลิงเพิ่มนะ ไม่มีนะครับ เป็นงานที่สวยๆนะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะสายไฟอุยุอายะไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้าได้ช่างก๊อฟได้ทำให้นะ ดูข้างซ้ายนะเหมือนกันนะครับ นี่ผมให้ดูฝั่งซ้ายผมงานติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย ผมปลั๊กกระจกอะไรก็ตรงรุ่นนะ เป็นปลั๊กของวีโก้เลยนะปลั๊กแบนๆนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยแน่นอนนะครับ การติดตั้งปืนนะ ผมไม่มีสายสลิงเพิ่มนะครับ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะไม่มีนะครับสายไฟอุยุอายะไม่มีแน่นอนนะอืมโอเค เดี๋ยวจะไปเทสกระจกมองข้างนะครับ นี่ผมสวิตช์ปรับกระจกก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะ แต่ต้องใช้กุญแจเดิมลองก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างซ้ายก่อนนะปรับเลน นี่นะผมมัน ก็จะสะดวกสบายนะครับทำขายก็จะขายง่ายขึ้นนะ นี่ครับ ก็เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวก็จะทำการ ประกอบแผงประตูนะ เดี๋ยวทำการประกอบแผงประตูให้นะครับ กระจกนี้เป็นกระจกมือหมุนอยู่นะผมตัว J นะฮะนี้เฮียก็บอกอยากได้ไฟฟ้าอยู่แต่ผมไม่อยากจะติดตั้งงานจีนงานไต้หวันเข้าไปให้นะครับ โอเค แล้วก็จะทำการประกอบแล้วก็ส่งมอบเลยนะ เรียบร้อยครับผม เป็นวิโก้ตัว J นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะผมช่างก๊อฟนะมาบริการด้วยตัวเองนะ โอเคครับผมเรียบร้อยขอบคุณครับ